Hello students สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ English with Teacher Top ค่ะ ค่ะ ในคาบก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เรียนการเทียบพยัญชนะไปบ้างแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนการเทียบสระกันค่ะ สระมีกี่ตัวเอ่ยอ่ามี ห้า ตัว คือตัว A E I O แล้วก็ U ค่ะอ๋อเก่งมากเลย Clap your hand for yourself ค่ะ อีกหนึ่งตัวที่ สามารถเป็นได้ทั้งสระแล้วก็พยัญชนะคือตัวอะไรเอ่ยตัว Y ค่ะ ตัว Y คือผู้วิเศษนะคะ เป็นได้ทั้งพยัญชนะแล้วก็สระเลยอะค่ะ ทีนี้วันนี้เรามาดูซิว่า สระภาษาอังกฤษตัวอะไรจะเทียบเท่ากับตัวอะไรในสระภาษาไทยนะคะ มาดูเลย ตัวแรกค่ะ A A A เท่ากับสระแอ สระแอะ สระอะ สระอะ ที่เป็นไม้หันหันอากาศนะคะ สระอา แล้วก็สระเอค่ะ แอ แอะ อะ อะ อา เอ นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของอสระแต่ละตัวค่ะ อะ อันนี้ เสียง A ที่ออกเสียงเป็นสระแอนะคะ อะทีนี้นักเรียนมาช่วยกันช่วยคุณครูเทียบ พยัญชนะสระกันเลย M M ก็คือ M ก็คือตัวอะไรคะ มอม้า ส่วน A เป็นสระอะไรนะ สระแอ N ก็คือ นอหนู นะคะ ปกตินะคะ ภาษาอังกฤษเขาจะผสม m a n man m a n man นะคะ แต่ทีนี้คุณครูก็ไม่อยากให้นักเรียนสับสนกับภาษาไทยเนาะนักเรียนก็ผสมเลยมอแอนอ man นะคะ man ที่แปลว่าผู้ชายนะคะ ต่อไป C C C ตัวนี้เท่ากับคอควายนะคะ ในคลิปหน้าเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนว่า C ตัวไหนเท่ากับคอควาย C ตัวไหนเท่ากับซอโซ่เนาะ C ต่อไป A เท่ากับสระแอ N เท่ากับ N N O N O N N ตัวอะไรคะ นอหนู อ่านว่าคอแอนอ can นะคะ ต่อไป F O F for F F เท่ากับตัวอะไรคะ for fun นักเรียนสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ A เท่ากับสระแอ N เท่ากับนอหนู อ่านสะกดค่ะ for a n fan นะคะ ต่อไป D เท่ากับดอเด็ก A สระแอ D ดอเด็ก ดอแอดอ dad แปลว่าพ่อนะคะ ต่อไป F เท่ากับตัวอะไรนะ F O F for F for fun A สระแอ T T ทอ E T ก็เท่ากับทอทหาร อ่านว่า for air ทอ fat นะคะ ต่อไป M M O A M M M เท่ากับมม้า A สระแอ P พอพาน มแอพอ map มแอพอ map นะคะ ต่อไปตัว A ที่เป็นสระอาสระอานะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ F เท่ากับอะไรนะ F R for fun A ตัวนี้เป็นสระอาสระอานะคะ R T H ออกเสียง the the เป็นออกเสียงกึ่งกึ่งทอทง ทอทงที่แบบว่านักเรียนเอาลิ้นแลบออกมาข้างนอก the the นะคะเธอ R E R เป็นสระเออ E R เป็นสระเออ สระเออ for r far ทอเออเธอ อ่านว่า father father ที่แปลว่าพ่อนะคะ ต่อไปที่เป็นสระอาอีก มันจะมีตัว R อยู่ข้างหลังนะคะ A กับ R เนี่ยเป็นสระ R C เท่ากับคอควาย A R สระ R อ่านว่าคอ R คานะคะ ต่อไป A ที่ออกเสียงเป็น A คือเป็นตัวมันเองเลย เป็นตัวมันเองเลย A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  นักเรียนจำเทคนิคนี้ไว้ให้ดีนะคะ นักเรียนสามารถที่จะใช้ได้กับทุกสระเลยนะคะ กรณีที่สระจะเป็นเสียงมันเอง อันนี้เหมือนตัวนี้ค่ะ A ก็คือเสียง A E ก็คือเสียง E I ก็คือเสียง I O ก็คือเสียง O U ก็คือเสียง U ใช้ยังไงนะคะ กรณีที่เราจะอ่านตัวสระนั้นให้เป็นตัวมันเอง สระตัวนั้นจะต้องมีเพื่อนค่ะ ให้วิธีการจำนะคะ มีเพื่อนในคำเนี่ยจะต้องมีเพื่อน เพื่อนของสระคืออะไร เพื่อนของสระก็คือสระด้วยกัน ส่วนใหญ่จะเจอตัว e นะคะ อยู่ในคำเดียวกัน มันอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันหรอก มันจะมีตัวคั่นอยู่หนึ่งตัว อย่างเช่นตัวนี้ A คั่นด้วย T แล้วก็ตามด้วย E อันนี้ A คั่นด้วย T ตามด้วย E อันนี้ A คั่นด้วย M อ่านตามด้วย E ตามด้วย E นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีเพื่อนจะเป็นสระแออ่ะทีนี้มาดูซิ D D ตัวอะไรนะคะ D ดอเด็ก A มี E ด้วย มีเพื่อนค่ะ เขามีเพื่อน นักเรียนลองจินตนาการตามคุณครูนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนไปไหนแล้วไปคนเดียว นักเรียนจะรู้สึกโดดเดี่ยวไหมคะ เข้าเมืองหรือว่าไปพบคุณครูนักเรียนไปคนเดียวโดดเดี่ยวไหม นักเรียนจะเป็นตัวของตัวเองไหมอ่า นักเรียนก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง นักเรียนก็เขินคุณครูบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนมีเพื่อน นักเรียนก็จะเป็นตัวของตัวเองกล้าที่จะพูดมากขึ้นนะคะ อยู่บ้านก็เป็นตัวของตัวเอง นักเรียนก็กล้าที่จะพูดมากขึ้น ถ้าอยู่คนเดียวเนาะ ถ้าอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว แต่นี่คือเขาไม่ได้ กรณีอันเนี้ยเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เขามี R เขามี C ตัวเนี้ยมันมี D อยู่ข้างหลัง อันนี้มี T อยู่ข้างหลัง อันนี้มี M อยู่ข้างหลัง อันนี้มี N อยู่ข้างหลัง เขามีคนตามท้ายเขาคอยจับผิดอะไรเขา เขาก็จะไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาก็จะเป็นแอนะคะ ทีนี้มาดูซิเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วยังไง D เท่ากับดอเด็ก A E มี E เป็นตัวของตัวเอง มีสระเป็นเพื่อนกัน อันนี้ก็สระ อันนี้ก็สระเป็นเพื่อนกัน แสดงว่าตัวนี้เป็นสระ A นะคะ เป็นตัวของตัวเอง T คือทอทหาร อันนี้ใช้ไปแล้วไม่เอาแล้ว อ่านว่าดอ A ทอ date นะคะ ดอ A ทอ date ต่อไป L L O L L L ก็คือลอลิงนะคะ A มี E เป็นเพื่อน ก็เป็นสระ A นะคะ T เท่ากับทอทหาร สะกดค่ะ ลอ A ทอ late ลอ A ทอ late นะคะ late แปลว่าสาย date แปลว่าวันนะคะ ต่อไป N เท่ากับนอหนู A ตัวนี้มี E เป็นเพื่อน A ตัวนี้มี E เป็นเพื่อนนะคะ ฉะนั้น A ตัวนี้เป็นตัวมันเองค่ะ ก็คือสระ A ค่ะ M เท่ากับหมอหมา อ่านว่านอ A มอ name นะคะ แปลว่าชื่อเนาะ ต่อไป ตัว E กันบ้างค่ะ ตัว E เป็นสระสระ A สระ A สระ E นะคะ มาดูซิกรณีที่ตัว E เป็นสระ A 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 นะคะ เช่น T เท่ากับทอทหาร E A ค่ะ N นอ N น N นอหนูค่ะ อ่านว่าทอ A นอ ten R O R รอ R O R R รอเรือกรันรอ E สระ A D ดอเด็กรอ A ดอ red นะคะ red ต่อไป H เท่ากับหอนกฮูก E สระ A N นอหนู อ่านว่าฮอ A นอ hen แปลว่าอะไรเนาะแม่ไก่ B B บ E B เท่ากับบอใบไม้ E สระ A D ดอเด็ก สะกดค่ะบ A ดอ bed ต่อไป P P พอพาน A เอ่อ E สระ A T ทอทหารนะคะ สะกดค่ะ ผสมคำค่ะ พอ อันนี้ sorry ค่ะ อันนี้เป็นสระเอนะคะ พอเอทอ pet พอเอทอ pet นะคะ ต่อไป W W ตัวอะไรนะ ตัวอะไรสองตัว ตัว V สองตัวอยู่ด้วยกันก็คือ W W นั่นเอง วอแหวน E เท่ากับสระ A T ทอทหาร ว A ทอ wait wait นะคะ ต่อไป E อ่าเจอกฎข้อนี้อีกแล้ว E เนี่ยถ้าอยู่คนเดียวนะคะ E ถ้าอยู่คนเดียว เหมือนเราอะค่ะ ถ้าอยู่คนเดียว เราก็จะแบบอยู่คนเดียวเลยนะ ไม่มีใครตามหลังเรามา บางทีเราก็แอบทิ้งขยะบ้าง แอบขี้บ้างอะไรเงี้ย แอบตดบ้างอะไรเงี้ยนะคะ กล้าไหมกล้าไหมถ้าอยู่คนเดียวกล้า เราก็เลยเป็นตัวของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเพื่อนที่สนิทนะ เราก็จะเป็นตัวของตัวเองเหมือนกัน แต่ถ้ามีเพื่อนคนอื่น อย่างเช่นเมื่อกี้ D นะไม่ใช่เพื่อนของ E นะคะ D เป็นพยัญชนะ แต่ E เป็นสระเขาไม่ใช่เพื่อนกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูกรณีที่อยู่คนเดียวก่อน อยู่คนเดียวไม่มีใครตามหลังเลยเห็นไหมคะ ไม่มีใครตามหลังเลย ก็จะเป็นสระ e เป็นตัวของมันเอง e e e นะคะ h เท่ากับหอนกฮูก e เป็นตัวของตัวเองคือตัว e ค่ะ อ่านว่า h e he ต่อไป b บอใบไม้ e อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเป็นตัวของตัวเองก็บ e b ค่ะ ต่อไป sh คือเสียงชอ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 ช้างนะคะ e ไม่มีเพื่อนตามหลังมาทำอะไรได้สบายเลย จะแลบลิ้นปิ้นตานะคะ จะแอบตดแอบเลออะไรอย่างนี้ เออ อยู่คนเดียวไม่เป็นไร อ่า ฉะนั้นตัวนี้เป็นสระ e she นะคะ ต่อไปกรณีที่มีเพื่อนค่ะ มีเพื่อน เพื่อนของ e คืออะไรก็คือสระเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็จะอยู่ใกล้กันเนาะ อ่า อย่างเช่น b เท่ากับบอใบไม้ e e มีเพื่อนเป็นตัวของตัวเองก็คือ e ก็อ่านว่า b e b ต่อไปเสียงนี้นะคะ ให้นักเรียนจำนะคะ k กับ n อยู่ด้วยกัน k จะไม่ออกเสียง เมื่อไหร่ที่ k เจอ n นะคะ k จะไม่ออกเสียง ออกเสียงแค่ n ต่อไป e e มีเพื่อนเป็นสระ e อ่านว่า knee นะคะ knee ไม่ใช่คัดนีนะคะ knee ต่อไป m เท่ากับมม้า e มีเพื่อนเป็นสระเป็น a มีเพื่อนเป็นสระเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นออกเสียงเป็นสระ e นะคะ t ทอทหาร อ่านว่าม e ท meet นะคะ ต่อไป I I เป็นสระ i นะคะ อย่างเช่น b เท่ากับบอใบไม้ I เป็นสระ i n เท่ากับนอหนู อ่านว่าบออีนอบิน sit เท่ากับ oh sorry s เท่ากับซอโซ I เท่ากับสระอิ T เท่ากับทอทหาร อ่ารวมค่ะ ซออิทอ sit นะคะ ต่อไป him h เท่ากับหอนกฮูกคุณครูจะอ่านทำไมเนี่ย นักเรียนต้องฝึกผสมเองนะที่จริงคุณครูก็ลืม อ่า h เท่ากับหอนกฮูก I สระอี m เท่ากับมอม้า อ่านว่า him นะคะ ทีนี้กรณีถ้าจะให้ I เป็น I ถ้าจะให้ I ออกเสียงเป็นสระ I จะต้องมีเพื่อนเหมือนกัน เพื่อนของ I คือใคร คือสระเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม เป็นสระ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ K เท่ากับตัวอะไรคะ K คอควาย I มีเพื่อน I เป็นสระอะไร สระ I เลย อ่า T ทอทหาร คอ I ทอ kite อ่าเสียงสุดท้ายเนี่ยมันมันผสมไม่ได้เนาะกับสระ I สระ I มันจะมีตัวสะกดไม่ได้เนาะ อ่าฉะนั้นให้นักเรียนออกเสียงแบบเป็นเสียงลมของตัวท้ายนะคะ เวลาเขียน คำอ่านก็เขียนแบบนี้ค่ะ จุดไว้นะคะ จุดไว้ให้ให้เป็นความหมายว่าเราออกเสียงลมเบาๆนะคะ kite kite นะคะ kite kite ว่าวนั่นเอง ต่อไป L L เท่ากับลอลิง I สระมี E สระ I K คอควาย ลอ I คอ like like นะคะ ต่อไป P พอพาน I มีเพื่อนเป็นสระ I N นอหนูนะคะ จุด ออกเสียงพอ I นอ pine pine มีเนนิดนึงนะคะ ไม่ไม่ใช่ piner piner ไม่ใช่นะคะ pine pine ออกเสียงเป็นลมเบาๆนะคะ ต่อไป O O O เป็นสระอกับสระอค่ะ O เป็นสระอกับสระอ อย่างเช่นคำนี้เราเรียนมาตั้งแต่แบเบาะเลยนะคะ D เท่ากับดอเด็ก O สระอสระอ เอาสระอดีกว่า เดี๋ยวเพราะสระอมันอ่านไม่น่ารัก สระอนะคะอ G เท่ากับกอไก่ดออกอ dog ถ้าเกิดว่าเป็นสระอเดี๋ยวมันจะอ่านว่าดออกอดอกนะ มันไม่มีความหมายอีก dog dog แปลว่าสุนัขเนาะ H H หอนกฮูก O สระอ T ทอทหารอ่านว่า hot hot ต่อไป L ลอลิง O สระอ T ทอทหาร อ่านว่า lot นักเรียนขา ตัวไม่มีตัวภาษาอังกฤษตัวไหนที่จะเท่ากับออ่างนะคะ นักเรียนจะบอกว่า O เท่ากับออ่างกับครูไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นสระอนะคะ ต่อไป N นอหนู O สระอ T สระอนะคะ สระอ sorry sorry สระอ T ทอทหาร นออทอ not นออทอ not นะคะ ต่อไป T ทอทหาร P สระอ P พอพาน อ่านว่า top top นะคะ ต่อไป P เท่ากับพอพาน O สระอ N O N O N นอหนู D ดอเด็ก ตัวนี้ไม่ออกเสียง ไม่ได้ไม่ได้อ่านว่าพอนดนะคะ ไม่ได้อ่านว่าพอนด อ่านว่า pond เบาๆ pond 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 นะคะ ที่แปลว่าสระน้ำที่เราวาดรูปลูกเป็ดในสระน้ำกันไปนะคะ ต่อไป ทำยังไงให้ O เป็นสระ O ให้ O เป็นสระ O ให้เป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมค่ะ ต้องมีเพื่อนค่ะ เป็นตัวของตัวเองจะต้องมีเพื่อนค่ะ อ่ะอย่างเช่น D เท่ากับดอเด็ก O มี E เป็นเพื่อนก็กลายเป็นสระ O M มอม้า E ใช้ไปแล้วไม่ใช้แล้วค่ะ สะกดค่ะ ดอ O มอโดม เวลาเขียนเทียบเขียนอย่างนี้เนาะ เวลาสะกดแจกลูกอย่างนี้นะคะ ต่อไป ph จะเป็นเสียง for fun นะคะ นักเรียนยังไม่ได้เรียนพยัญชนะผสมนะคะ for fun O มี e ด้วยมีเพื่อนก็เป็นสระ O N นอหนู สะกดค่ะ for O น phone นะคะ ต่อไป N N เท่ากับนอหนู O E O มีเพื่อนก็เป็นสระ O S เท่ากับสอเสือ น O สอ nose นะคะ นักเรียนอย่ามาเขียนว่านะโสอย่าอ่านว่านะโสนะ for o n phone อืมต่อไป U U เป็นเสียงสระอะนะคะ U เป็นเสียงสระอะ อย่างเช่น F เท่ากับ for fun U เท่ากับสระอะ N นอหนู for a นอ fun R รอเรือ U สระอะ N นอหนู รออะนอ run ที่แปลว่าวิ่ง ต่อไป J จอจาน U สระอะ M มอม้า P พอพาน จุด จออะมอ jump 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 ที่แปลว่ากระโดดนั่นเองนะคะ ต่อไปทำยังไงให้ U เป็นเสียงสระอู สระอุ สระอู สระยู สระยู ภาษาไทยไม่มีสระยูนะคะ มีแต่ภาษาอังกฤษที่มีสระยูนะคะ อ่ะ มาดูซิ ก็ต้องมีเพื่อนค่ะ อ่า จริงๆมันจะออกเสียงแบบออกเสียง U มากกว่านะ อ่ะ อย่างเช่น J J เท่ากับจอจาน U มีเพื่อน U มีเพื่อน ก็เป็นสระอู ถ้าออกเสียง U มันผสมยากเนาะ N เท่ากับนอหนู E ใช้ไปแล้วนะคะ จออูนอ June นะคะ June ที่แปลว่าเดือนมิถุนายนนะคะ ต่อไป C เท่ากับคอควาย U E มีเพื่อนก็เท่ากับสระอู T ทอทหาร ไม่ได้อ่านว่าคูดนะคะ ไม่ได้อ่านว่าคูด มันจะออกเสียงคล้ายๆกึ่งๆ U มากกว่า น้องเรียนลองผสมนี่คอคยูคยูไวๆอ่ะคยูคิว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 ก็คือมันออกเสียงคล้ายๆคำว่าคิ้วอ่ะ ที่เราอ่านเรื่องเป็ดไปที่บอกว่า so cute so cute อะค่ะ cute cute มันออกเสียงประมาณเนี้ย q แล้วก็ t ข้างหลัง ไม่ใช่คยูทไม่ใช่คูดนะคะ ออกเสียงให้เป็น u อ่ะ ให้เป็น u อ่ะ cute cute นะคะ ต่อไป t เท่ากับทอทหาร U E ก็เป็นสระอู N นอหนูทออูนอทูนนะคะ tune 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 นะคะ tune ต่อไป นี่ตัวพิเศษของเรา อ่าตัว Y ค่ะ ตัว Y ตัว Y นอกจากเป็นยอยักษ์แล้วเป็นสระได้สองตัวก็คือสระ I กับสระ E นะคะ สระ I ให้นักเรียนท่องไว้นะ Y เป็นสระคำสั้นเป็น I คำยาวเป็น E โย Y เป็นสระคำสั้นเป็น I คำยาวเป็น E คำสั้นของครูเนี่ย ครูให้นักเรียนจำไว้ว่ามีแค่หนึ่งพยางค์นะคะ ส่วนคำยาวก็คือมีสองพยางค์ขึ้นไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ทุกคำนะคะ แต่ส่วนใหญ่เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคำนี้สั้นหรือยาว สั้นหรือยาว สั้น ท่องเลยค่ะ y เป็นสระคำสั้นเป็น i คำยาวเป็น e แสดงว่าคำนี้คำเป็นคำสั้น ก็แสดงว่าเป็นวะเป็นสระ i นะคะ m เท่ากับมม้า y เป็นสระ i ม i my คำนี้ยาวหรือสั้นเอ่ย ครูคะมันมีมันมีทั้งสองอันเนี่ย มันมีมันมีสามตัวเนี่ยยาวไหมคะ ไม่ยาวค่ะ ถ้าเกิดมันมีมันมันมี y เป็นสระแค่ตัวเดียวในในคำเนี่ย แสดงว่าเป็นคำสั้นอยู่นะคะ f เท่ากับ for fun l เท่ากับลอลิง y เป็นสระคำสั้นเป็น i อ่าเป็น i for l i fry นะคะ ต่อไป c เป็นคอควาย r เป็นรอเรือ y เป็นสระคำสั้นเป็น i คำยาวเป็น e สระ i นะคะ คอรอ i cry ต่อไปกรณีที่เป็นสระ e ต้องเป็นคำยาว ครูคะแล้วหนูจะรู้ได้ไงเป็นสองพยางค์คะ อันนี้มีสระและเป็นสระแล้วหนึ่งนะคะ อันนี้อีกหนึ่งสระแสดงว่ามีสองพยางค์ อันนี้เป็นสระแล้วหนึ่ง อันนี้อยู่หลังสุดเป็นสระอีกหนึ่ง สองพยางค์ อันนี้หนึ่งสระแล้วหนึ่งอยู่หลังสุดอีกหนึ่งเป็น y เป็น y อีกหนึ่งก็คือสองพยางค์นะคะ ครูคะแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่า ตัวไหนเป็น y ตัวไหนเป็นยอยักษ์ล่ะคะคุณครูขา ถ้าเกิดว่า y อยู่หน้าสุดเลย y จะเป็นยอยักษ์ค่ะ sorry อย่างเช่นคำว่า โยเกิร์ตหรือโยโยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่แบบหลัง อยู่หลัง อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย มันจะเป็นสระนะคะ อ่ะต่อค่ะ มาดูคำยาวกันเลย คำยาว คำยาว อ่ะ h เท่ากับหอนฮูก a สระ คุณครูบอกว่า คุณครูคะ คุณครูบอกว่า อ่า a ถ้ากรณีว่ามันมีเพื่อนจะเป็นสระ a ไหมคะ อันนี้มันคนละคำกันนะ อันนี้คำหนึ่ง อันนี้คำหนึ่ง เขาไม่ใช่เพื่อนกันนะคะ เขาอยู่คนละบ้านกัน <laughs> นะคะ อ่ะ A ตัวนี้ ฉะนั้นตัวนี้ A เป็นตัว ตัว A เป็นสระ A นะคะ A เป็นสระแอ P พอพาน P พอพาน Y Y เป็นสระคำสั้นเป็น I คำยาวเป็น E ให้มโนว่าเป็นคำยาวนะคะ ฮอแอพอแฮปพอ E P happy happy I am happy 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 นะคะ F for fun U นี่ก็คนละคำกันเหมือนกัน ฉะนั้น U เป็นอะไรเอ่ย U เป็นสระอะ N อ่ะใส่ตรงนี้ N นอหนู sorry มองไม่เห็น N นอหนู N อีกตัวหนึ่งนอหนู Y เป็นสระคำสั้นเป็น I คำยาวเป็น E นะคะ for a no fun no e นี่ funny นะคะ ต่อไป S สอโซ U สระอะ N นอหนู N นอหนู Y เป็นสระคำสั้นเป็น I คำยาวเป็น E ซออะนอซันนอ e นี่ sunny โอเคนะคะ ทีนี้เราลองมาฝึกอ่านกันสิ นักเรียนลองไม่ นักเรียนฝึกอ่านโดยที่นักเรียนไม่ดูคำสีแดงที่คุณครูเขียนนะคะ อ่ะ มาคำแรกค่ะ A ออกเสียงเป็น a แอะนะคะ man can fan dad fat map ต่อไป อะอะ อา เสียงสระอะอะ อา father car ต่อไปเสียงสระ a date late name ต่อไปเสียงสระตัว e ที่เป็นสระเอสระเอนะคะ ten red hen bed pet wet ต่อไปเสียงตัว e ที่เป็นสระ e นะคะ he be she bee knee meet ต่อไปเสียงสระไอที่เป็นสระที่เทียบเป็นสระอีนะคะ เป็นเสียงสระอี bin sit him เสียงไอที่เป็นสระไอเป็นตัวของตัวเอง kite like pine เสียง o ที่เป็นสระอสระอ dog hot lot not top pond เสียง o ที่เป็นตัวมันเองสระ o dome phone nose เสียง u ที่เป็นสระอะ fun run jump เสียง u ที่เป็นสระอุสระอู แล้วก็ตัวมันเองคือ u June cute tune เสียง y ที่เป็นสระ i my fry cry เสียง y ที่เป็นสระ e happy funny sunny ทีนี้นะคะคุณครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปท่องนะคะ นักเรียน หลับตาท่องเลยนะคะ หลับตาอัดคลิปวิดีโอแล้วก็หลับตานะคะ หลับตาเสร็จแล้วก็ท่องมาเลยว่า A เท่ากับสระแอ สระแอะ สระอะ สระอา สระเอ E เท่ากับสระเอ สระเอะ สระอี I เท่ากับสระอิ สระไอ O เท่ากับสระอ สระอ สระโอ U เท่ากับสระอะ สระอุ สระอู สระยู Y เท่ากับสระไอ สระอี Y เป็นสระ คำสั้นเป็น I คำยาวเป็น E งานที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวอย่างคำที่ใช้เสียงสระแต่ละตัวเสียงละสองคำนะคะ อย่างเช่น A ที่เป็นสระแอ คำว่า cat คำว่า man นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเอาคำที่คุณครูสอนไป หรือว่าสามารถค้นหาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย